สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาทำลูกเดือยตากแห้งกันนะครับ ยีกับตาข่ายเพื่อเอาเกล็ดออกครับ เสร็จแล้วตัดหัวเอาตัวทิ้งครับ
มันใช่พ่อ
<laughs> ล้างให้สะอาดและตั้งให้เด็ดน้ำครับ เกลือแป้งหวานใส่เข้าไป ซาวให้เข้ากันครับ โยนอย่างกับรบกับเมียมาเลยครับ <laughs> ใช้มือเกลี่ยให้ทั่วเลยครับ ตากไว้สักพักนะครับ เราก็ค่อยมาพลิกครับ พอตอนเย็นก็ให้โต้ช่วยเก็บนะครับ เก็บเสร็จเราก็พาไปทอดครับ กลิ่นหอมมากครับ เดี๋ยวเราพากินเล่นที่สตูดิโอกันว่านะลูกนะ
โอเคพ่อ
พอดีต้องมาเอาวัวที่สตูดิโอกันครับ นี่โต้ก็กินใหญ่เลยครับ พาไอ้เลี้ยวมากัน เอากินแต่คนไม่พอ ให้หมากินกันครับ <laughs> หมาไม่พอ ยายแดงกินกับเราดู <laughs> กินหรอยไหมลูก ฝีมือพ่อใส่เกลือ
หรอยมากเลยพ่อ
แวววับเลยครับ